จิตมีตัณหาเรียกว่าอยู่สองคน จิตไม่มีตัณหาเรียกว่าอยู่คนเดียว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลาย อันจะพึงเห็นได้ด้วยจักขุ อันเป็นรูปที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งรูปนั้นไซ แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งรูปนั้นอยู่นั่นแหละ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ เสียงทั้งหลาย อันจะพึงได้ยินด้วยโสตะ อันเป็นเสียงที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งเสียงนั้นไซ แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งเสียงนั้นอยู่นั่นแหละ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ กลิ่นทั้งหลาย อันจะพึงดมด้วยคานะ อันเป็นกลิ่นที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้นไซ แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้นอยู่นั่นแหละ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ รสทั้งหลายอันจะพึงลิ้มด้วยชิวหา อันเป็นรสที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้นไซ แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้นอยู่นั่นแหละ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ โผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะพึงสัมผัสด้วยกายะ อันเป็นโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งโผฏฐัพพะนั้นไซ แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งโผฏฐัพพะนั้นอยู่นั่นแหละ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ ธรรมารมณ์ทั้งหลาย อันจะพึงรู้แจ้งด้วยมนะ อันเป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งธรรมารมณ์นั้นไซ แก่ภิกขุผู้เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา ซึ่งธรรมารมณ์นั้นอยู่นั่นแหละ นันทิย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะย่อมมี มิคชาละ ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง มิคชาละ ภิกขุผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แม้จะซ่องเสพเสนาสนะอันเป็นป่าและป่าชัดซึ่งเงียบสงัดมีเสียงรบกวนน้อยมีเสียงกึกก้องครึกโครมน้อยปราศจากลมจากผิวกายคน เป็นที่ทำการลับของมนุษย์ เป็นที่สมควรแก่การหลีกเร้นเช่นนี้แล้วก็ตาม ถึงกระนั้นภิกขุนั้นเราก็ยังคงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอยู่นั่นเอง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่าตัณหานั่นแลเป็นเพื่อนสองของภิกขุนั้น ตัณหานั้นอันภิกขุนั้นยังละไม่ได้แล้วเพราะเหตุนั้นภิกขุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอแลภิกขุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวพระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลายอันจะพึงเห็นได้ด้วยจักขุ เป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นไซ แก่ภิกขุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละเสียงทั้งหลายอันจะพึงได้ยินด้วยโสตะ เป็นเสียงที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นไซ แก่ภิกขุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ กลิ่นทั้งหลายอันจะพึงดมด้วยคานะ เป็นกลิ่นที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้นไซ แก่ภิกขุผู้ไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งกลิ่นนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ รสทั้งหลายอันจะพึงลิ้มด้วยชิวหา เป็นรสที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้นไซ แก่ภิกขุผู้ไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งรสนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ โผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะพึงสัมผัสด้วยกายะ เป็นโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งโผฏฐัพพะนั้นไซ แก่ภิกขุผู้ไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมา ซึ่งโผฏฐัพพะนั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่ สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่ สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแล เราเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ ธรรมารมณ์ทั้งหลายอันจะพึงรู้แจ้งด้วยมนะ เป็นธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกขุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งธรรมารมณ์นั้นไซ แก่ภิกขุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาซึ่งธรรมารมณ์นั้นนั่นแหละ นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มีอยู่สัญโยคะย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกขุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแลเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว มิคชาละ ภิกขุผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้แม้อยู่ในหมู่บ้านอันเกลื่อนกล่นไปด้วยภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายด้วยพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาทั้งหลาย ด้วยเดียรถีสาวกของเดียรถีทั้งหลายก็ตามถึงกระนั้นภิกขุนั้นเราก็เรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่าตัณหานั่นแลเป็นเพื่อนสองของภิกขุนั้น ตัณหานั้นอันภิกขุนั้นละเสียได้แล้วเพราะเหตุนั้นภิกขุนั้นเราจึงเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวดังนี้แล